สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องอ่าชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ แนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ เป็นจำนวนทั้งสิ้น แปด ตัว แปด รหัสนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน ห้าห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน ห้าจิกนะครับ ใช้งานได้ ห้า วัน ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน ห้าห้า สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่สองนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน ห้าห้าสี่ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน ห้าห้าสี่ สี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน หนึ่ง เมกนะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วัน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สอง จิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบ จิกนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามแปด สี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่หกนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่หกนะครับ ดอกจันเก้าเก้าศูนย์ดอกจันสามศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกนะครับ ใช้งานได้ห้าวัน ดอกจันเก้าเก้าศูนย์ดอกจันสามศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่แปดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ให้เรากดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามดอกจันศูนย์ดอกจันสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนอ่าสามร้อยแปดสิบสี่ เค บี นะครับ ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามดอกจันศูนย์ดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมดอ่าแปดตัวนะครับ แปดรหัสที่ผมนำมาแนะนำนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองทำการสมัครดูได้เลยทั้งหมดแปดตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่จากช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ